วันนี้เราจะมาเล่น Tiger กันในเกม World of Tanks เราจะเล่น 3 รอบ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันในรอบแรกเลย ผมนั้นได้กดออกลบ ใช้เวลา 6 วิในการเข้าเกม รอบแรกอยู่ map กำบาลหรือกำอะไรวะ ก็ดูฝั่งมันกับฝั่งเรานะครับผม โอเคมา รอบแรกนั้นได้เริ่มต้นขึ้น ตัดเลยกว่า โอเคแล้วผมนั้นได้ขับขึ้นไปในโรงงานหรือสักอย่างนี่แหละนะ เร่งความเร็วเลยกว่านะ ซึ่งแบบนี้มันผมตายบ่อยมากเพราะไอ้ตรงนี้นี่แหละนะ ผมนั้นก็เลยแบบพยายาม ขับให้มันแบบ safe ๆหน่อยนะ เพราะว่าคันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเกราะมันดีนะครับผมเรานั้นได้เจอT29ซึ่งเป็นตัวที่เกราะเยอะมาก ก็เป็นตัวที่ผมตายบ่อยมากเกลียดด้วยนะ แล้วอยู่ๆผมนะก็ได้โดน Tiger 2คันหนึ่งยิงผม ผมนั้นจะยิงกลับ แม่งไม่เข้าครับ โดนแต่ตีนตะขาบ ผมนั้นได้เจอT29ผมนั้นจะการยิงหัวปั้งหัวแตกเลยนะครับผม แต่เหมือนผมจะทำบุญน้อยเกิน ผมนั้นจึงโดน Tiger 1เป็นพันธมิตรผมนั้น เบียดผมจนโดน Tiger 2คันเดิมยิงผมนะ ผมนั้นจึงพยายามยิง Tiger 2เช่นเคยครับ ไม่โดนนะครับ ผมนั้นเลยพยายามเล็ง Tiger 2นะ แต่ก็นั่นแหละนะเช่นเคย มันเกราะเยอะเกิน ผมนั้นจึงพยายาม หาจุดที่มีสิทธิ์ ยิงเข้าได้มากที่สุด พอผมนั้นคิดว่าดิจะตายกูจะตายแล้วนี่หว่านี่แน่ยิงมันเอาเข้าเฉยเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมันเข้าได้ไงนะ ด้วยความใจกล้าผมนั้นขับออกไปอ้าวโดนยิงเลยนะ Tiger 2นี่ ผมนั้นจึงพยายามหลบนะ แต่ก็โดน Tiger 1นะ ดันผมให้ไปข้างหน้าก็ดันไปข้างหน้ากูไปก็ได้วะ ผมนั้นจึงไล่ล่ามันยิงหัวมันนัดหนึ่งเอามันไม่ตายนะ ผมนั้นได้ขับไปตรงนั้นอ้าวเจอรถถังสองคันเว้ยผมนั้นจึง พยายาม ตั้งมุมนะให้กระสุนมันเด้งออกนะก็ยิงไปนัดหนึ่งปุ้มก็เข้านะเอ้ยไม่เข้าไม่เข้านะครับผมนั้นพยายามหันมาแล้วก็ยิงมันเออ ใช่ครับกูตาย มาต่อกันที่รอบที่2กันเลยนะครับผมมากดเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ก็ขอเล่นเวลาเลยก็แล้วกันนะ ขับไปนะครับผมแล้วก็เจอเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผม เพราะมันก็คือเจ้านั่นยังไงล่ะนะ พอผมเจอมันกำลังออกมาปุ๊บผมก็ ตกใจมันนะในตอนแรกก็คือเกราะมันเยอะมากเลยนะขนาดผมเป็น Tiger นะยังแทบไม่เข้าใต้ท้องยิงโดนแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมนั้นได้สนใจอีกคันนั้นสักพักหนึ่งผมนั้นก็ได้โดนยิง หลังผมนะก็น่าจะเป็น TCC นั่นนะ ก็เล็งนะแล้วก็ จะยิงโดนไหมนะก็ตอนนั้นนะเนาะ ก็เอ้ามันหายก็เลยถอยหลังก่อนนะ ผมนั้นถอยหลังได้สักพักเจอรถถังคันหนึ่งยิงมันนะโห แต่มันยิงผมไม่โดนนะ ผมก็ระวงเวแล้วนะ ผมจะเรียกมันว่าพอร์ตก็แล้วกันนะเรียกง่ายดีนะครับผม หลังจากที่ผมนั้นสนใจพอร์ตกับ T44 มากเกินไป ผมนั้นจึงลืมดูข้างหลังนะ เจออีชาร์กนะ แล้วก็ T29 หรือ 26 นี่แหละนะ เช่นเคยครับ กูตายนะ ลุมขนาดนี้ไม่แปลกใจทำไมตายนะครับผม หลังจากนั้นผมนั้นก็ได้ปืน E อันหนึ่งมานะผมก็ยิงแรงขึ้น แล้วก็อัตราการยิงก็น้อยลงนะครับผม ไม่ใช่เราหรอกผมแอบเล่นมานะครับผม รอบที่สามนั้นผมนั้นได้ map ท่าเรือนะครับผม ผมนั้นได้โดนยิงข้างหลังนะ ก็น่าจะเป็นน้อง Tiger 1นะครับผม ผมนั้นก็ไม่รอช้านะ รีบรับน้องเลยนะครับผม
สวัสดีน้องชาย
<laughs> สวัสดีน้องชายสวัสดีน้องชายสวัสดีน้องชาย เออโอ้โหยิงเข้าได้ไง
เป็น tiger 2
เออสวัสดีน้องชาย นี่ไง น้องชาย
ไม่ใช่แรงแน่นอนน้องชาย
ฮะเธอมาด้วย นั้นได้เจอน้องชายนะ ก็เลยตัวต่อตัวแม่งเลยก็แล้วกันนะด้วยสาเหตุว่าผม reload ช้าก็เลยโดน เพื่อนลัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบ้าเหรอ <laughs> ผมยิงน้องชายเองนะครับผมโห พาน้องชายขึ้นสวรรค์ไปเลยนะครับผม สรุปเลยนะครับผม รอบแรกรถถังระเบิด แพ้นะ รอบที่สองรถถังระเบิดแพ้ รอบที่สามรถถังไม่ระเบิด แต่ชนะด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ